เป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาหลายครั้งเราอธิษฐานแล้วเหตุการณ์มันไม่เปลี่ยนเพราะเราอธิษฐานแบบลบหลู่พระเจ้าเราอธิษฐานแบบไม่เชื่อพระเจ้าไม่มั่นใจว่าพระเจ้าช่วยได้ไม่กล้าเชื่อจริงว่าพระเจ้าช่วยได้ดังนั้นจึงกลายเป็นคำอธิษฐานที่อ่อนแอไร้กำลังและไม่สามารถนำการเปลี่ยนแปลงมาได้วันนี้ให้เราตัดสินใจเด็ดขาดสักครั้งหนึ่งก็ยังดีเอาว่าเป็นไรเป็นกันตายเป็นตายฉันขออธิษฐานเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาอะไรในพระคำของพระเจ้ามีเต็มไปหมดเลยพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ท่านคือคนที่พระองค์ทรงเรียกมาเป็นลูกของพระเจ้าดังนั้นชีวิตของท่านพระองค์สัญญาจะเกิดผลอันดีในทุกสิ่งอธิษฐานกับพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอฝากลูกของข้าพระองค์ฝากสถานการณ์ในชีวิตฝากสถานการณ์ในครอบครัวมอบไว้กับพระองค์โดยข้าพระองค์เชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะให้สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นผลดีเมื่อท่านมาหาพระเยซูพบกับพระเยซูภายในใจจริงๆพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสำแดงผลของพระวิญญาณปรากฏในชีวิตของท่านความชื่นชมยินดีความสุขสันติสุขจะปรากฏในชีวิตของท่านอย่างแท้จริง คนจะพูดกับท่านว่าชายคนนี้ช่างเป็นชายที่มีความสุขจริงๆผู้หญิงคนนี้ช่างเป็นผู้หญิงที่มีความสุขจริงๆถ้าเกิดใหม่การเปลี่ยนแปลงมันมาจากข้างใน สิ่งที่กำลังพูดถึงในเช้าวันนี้เป็นปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยากจะทำในชีวิตของเราทุกคนในห้องนี้เพราะอะไรเพราะว่าใครหน้าไหนก็ตามในห้องนี้ถ้าไม่เกิดใหม่ วันนั้นเจอกันหน้าบัลลังก์พิพากษาเขาจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ว่าเขาจะรับใช้เยอะแค่ไหนก็ตามไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าจนกว่าเขาจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเขาจริงๆธรรมชาติใหม่ต้องเกิดขึ้นจากข้างในเขาจริงๆวันนี้ท้องฟ้าจะมืดมัวแต่ในที่สุดจะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นท่ามกลาง ความมืดมัวนั้น จงอดทนรอคอยพระเจ้า ไว้วางใจในพระองค์โดยเชื่อใจว่าพระเจ้าของฉันจะทรงรักษาสัญญา หากฉันยังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าท่ามกลางเหตุการณ์นี้ในเวลาของพระองค์พระองค์จะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นพระพรหากฉันอดทนจนถึงที่สุดจนถึงเวลาของพระเจ้า พระเจ้าจะเปลี่ยนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับฉันนี้ให้กลายเป็นพระพรทั้งต่อตัวฉันเองต่อคนที่ฉันรักและต่อผู้คนมากมายเมื่อใครบางคนพยายามทำตัวเป็นคนดีเป็นคริสเตียนที่ดีเป็นคริสตศาสนิกชนที่ดีหรือเป็นนักศาสนาที่ดีของศาสนาใดก็ตามสุดท้ายแล้วเขาจะพบว่ามันเปล่าประโยชน์ มันเปล่าประโยชน์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมภายนอกเท่านั้น เหมือนกับคนที่เป็นคนผิวดำ หากเราเอาเขามาใส่เสื้อสีขาวเขาก็ยังเป็นคนผิวดำอยู่ดีหากเราคนผิวดำมาทาแป้งให้ขาวๆโอเคก็เป็นแป้งขาวแต่ข้างในเขาเป็นคนผิวดำอยู่ดี เราไม่มีทางเปลี่ยนธรรมชาติของเราได้ ด้วยการพยายามทำตามศาสนาใดๆรวมทั้งศาสนาคริสต์ด้วยไม่มีทาง ดังนั้นมาถึงตรงนี้ อยากจะบอกว่าเราไม่มีทางเป็นคริสเตียนที่ดีได้ด้วยตนเองเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าคุณจะจิตใจหนักแน่นเข้มแข็งสักเพียงไรคุณไม่มีทางทำได้ แต่สรรเสริญพระเจ้าโดยพระเจ้าไม่ว่าคุณจะอ่อนแอแค่ไหนสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้
แต่ว่าวันนี้หากท่านผิดพลาดพลั้งบาปใช่เราผู้มีพระวิญญาณของพระเจ้าเราก็เป็นคนนะเนาะบางทีเราก็ โมโหบางทีเราก็วีนแตกบางทีเราก็ทำอะไรนั่นทำอะไรทำผิดเราเป็นมนุษย์ยังผิดพลาดพลั้งไปได้แต่ว่าพอผิดปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือว่ารู้สึกมีการเตือนในจิตใจว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเป็นเช่นนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ายินดีด้วยท่านยังเป็นคนธรรมดาเป็นมนุษย์ธรรมดา ผิดพลาดทั้งไปได้แต่พระคัมภีร์บอกคนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วเขาก็จะลุกขึ้นอีกเมื่อผิดพลาดทั้งไปเราก็แค่อธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษไอ้ความผิดพลาดของข้าพระองค์และขอพระวิญญาณสุดช่วยข้าพระองค์มีกำลังเขาเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์นิสัยอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่อยากจะวีนแตกไม่อยากจะไปโมโหใส่คนอีกแล้วนะขอพระเจ้าเปลี่ยนแล้วก็เมื่อเราเปิดประตูให้พระวิญญาณเข้าไปเปลี่ยนในพื้นที่นั้นของชีวิตการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น
ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ใดอยู่ก็ตามพระเยซูสามารถช่วยคุณได้พระเยซูสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้ได้ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์เปิดเผยความจริงว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนพระเจ้าอยากให้มนุษย์ทุกคนมีความสุขพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาและปรารถนาให้มนุษย์ทุกคนพบกับความสุขตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเขาแต่ว่าเพราะเหตุความบาปที่มีอยู่ในตัวมนุษย์จึงทำให้มนุษย์ไม่สามารถพบกับความสุขที่แท้จริงได้วิธีแก้ปัญหาที่แท้จริงของมนุษย์ก็คือการนำบาปออกไปจากจิตใจของมนุษย์จากชีวิตของมนุษย์แล้วมนุษย์ผู้นั้นจะพบกับความสุขที่แท้จริงพระเจ้าทรงรักมนุษย์พระองค์ปรารถนาที่จะช่วยมนุษย์พระองค์จึงส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษแทนความผิดบาปของมนุษย์ทุกๆคนใครก็ตามที่ยินดีเต็มใจให้พระเยซูนำความผิดบาปไปจากชีวิตของเขาเขาจะพ้นจากบาปได้รับการอภัยบาปและสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ถ้าฉันรู้ว่าความทุกข์ที่ฉันเจอนี้พระเจ้าส่งมาให้ฉันฉันก็รู้อย่างแน่นอนว่าพระองค์ส่งมาเพื่อที่จะชำระฉันทดสอบฉันและเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครั้งสุดท้ายที่อ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่เพราะว่าเป็นคริสเตียนต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นผู้รับใช้ต้องอ่านพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์เพราะว่าโอ้อยากจะรู้เหลือเกินพระเจ้าอยากจะบอกอะไรกับเราบรรยากาศนี้มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้หายไปนานแล้วไม่สำคัญว่า สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นนานสักเพียงไรก็ตามแต่วันใดก็ตามซึ่งขอให้เป็นในค่ำคืนวันนี้เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าพระองค์ไม่เคยซ้ำเติมเราไหนทิ้งเราไปแล้วยังมาหาเราอีกเหรอ
แซงว่าเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้า คนที่โบสถ์ไม่รู้แต่เรารู้ดีพระองค์ไม่ซ้ำเติมเราทุกครั้งที่กลับมาเราคงจำภาพ บุตรน้อยหลงหายคุณพ่อไม่ตำหนิสักครั้งนิดเดียวเลยพระองค์เพราะคุณพ่อวิ่งมาอย่างรวดเร็วที่สุดที่จะเร็วได้และคืนสภาพที่งดงามให้เขาอีกครั้ง ในค่ำคืนวันนี้ก็เช่นกันหากท่านเป็นคนนั้นที่ถอยห่างจากพระเจ้าไปคนอื่นไม่รู้แต่ท่านกับพระเจ้าทรงทราบวันนี้เพียงแค่ท่านกลับมาพระองค์จะทรงสร้างหัวใจใหม่ขึ้นภายในท่าน
บางคนพระเจ้ากำลังนำสิ่งเหล่านี้เพื่อประโยชน์สำหรับท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเมื่อท่านเป็นประชากรของพระเจ้า แต่สำหรับบางคน ที่ไม่ใช่ประชากรของพระเจ้าอาจจะปลอมตัวมาอยู่ในท่ามกลางประชากรของพระเจ้าแต่ไม่ใช่ประชากรของพระเจ้าความทุกข์ที่เขาเจอไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเขาแต่เพื่อพิพากษาเขา อยู่ในพระเยซูคริสต์เราเป็นคน ถูกสร้างใหม่ พอถูกสร้างใหม่แปลว่าไม่เหมือนเก่าใช่ไหมเวลาสร้างใหม่บ้านหลังใหม่มันก็ไม่เหมือนบ้านหลังเก่าเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ดังนั้น เราจึงมีชีวิตแบบใหม่วิธีคิดแบบใหม่ความรู้สึกแบบใหม่ เราเป็นคนใหม่ที่ถูกสร้างใหม่ไม่เหมือนกับคนทั้งหลายในโลกนี้ที่ยังไม่ถูกสร้างใหม่ ดังนั้น พอถูกสร้างใหม่ความสุขของเรา ก็เลยไม่เหมือนกับความสุขของคนในโลกนี้ ใครก็ตามที่อยู่ในพระคริสต์เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วแล้วรู้ได้ไงว่าคนนั้นถูกสร้างใหม่แล้วมีอันหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงแต่หนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคือ เมื่อก่อนเขามีความสุขแบบคนในโลกนี้แต่เดี๋ยวนี้เฮ้ย ความสุขของเขาเปลี่ยนไปการมีความสุขของเขาไม่เหมือนกับคนในโลกนี้อีกต่อไป เมื่อเราสร้างอะไรขึ้นมาเราก็ย่อมรู้จักเครื่องจักรเครื่องกลของสิ่งนั้นดีกว่าใคร แน่นอนพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรารู้จักเราดีที่สุดหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเราว่าทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องหงุดหงิดทำไมเราเป็นอย่างนั้นแต่พระเจ้าทรงเข้าใจคุณ และ พระเจ้ามีพระประสงค์อยากจะช่วยคุณให้มีชัยชนะในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่ คุณกำลังเผชิญอยู่วันนี้
ถ้อยคำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มียาพิษเจือปนการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มีอันตรายใดๆแต่จะเต็มไปด้วยความรักและปรารถนาดี ที่จะให้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและได้รับพระพรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่เพียงแค่ปลอบโยนด้วยเราด้วยถ้อยคำเท่านั้นแต่จะทรงกระทำบางอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของเรา ดังนั้นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำก็คือปลอบโยนและเปลี่ยนแปลงปลอบโยนและเปลี่ยนแปลงถ้อยคำจากปากผู้มีปัญญา ทำให้เป็นที่โปรดปรานพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นคำพูดของผู้มีปัญญาและคำพูดของผู้ที่เป็นคนเขลา
คือ สำหรับคำสอนทั่วๆไปนะคือว่าให้เราระวังคำพูดนะให้เราพูดสิ่งที่ดีๆนะแต่สำหรับพระคำของพระเจ้าลึกซึ้งกว่านั้นพระคำของพระเจ้าบอกว่าให้เราข้างในเราเนี่ยเป็นคนมีปัญญานะถ้าเราข้างในเราเป็นคนมีปัญญาคำพูดของเราจะเป็นคำพูดที่ดีและจะได้รับพระพร ดังนั้นมันคนละระดับชั้นกันนะคือคำสอนทั่วๆไปของโลกนี้ก็คือว่าจงเปลี่ยนนิสัยจงเปลี่ยนนิสัยจงเปลี่ยนนิสัยแต่คำสอนในพระคำของพระเจ้าว่าเปล่าไม่ใช่เปลี่ยนนิสัยจงเปลี่ยนตัวข้างในไม่มีใคร สามารถเปลี่ยนธรรมชาติข้างในของมนุษย์ได้เปลี่ยนจิตใจของมนุษย์ได้ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจที่แน่วแน่สักเพียงไรมันตั้งใจเลยเราเคยตั้งใจมากี่ครั้งใช่ไหมตั้งใจตั้งใจตั้งใจเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เปลี่ยนอีกละ นอกจากเป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นอกจากให้พระเจ้าสร้างหัวใจใหม่ให้กับเรา ใครก็ตามที่พยายามเปลี่ยน ธรรมชาติของมนุษย์ด้วยตัวเองเขาเป็นเหมือนกับคนที่ ใช้พัดอันเล็กๆอันหนึ่งพยายามเปลี่ยนทิศทางของลมพายุคือพายุกำลังพัดมาก็พัดสู้พายุพัดสู้พายุ ช่างโง่เขลามันไม่มีทางสำเร็จได้ คนที่ขี้โมโหแล้วพยายามควบคุมตัวเองต้องไม่โมโหต้องไม่โมโห ดูเหมือนทำได้ดี แต่จริงๆแล้วข้างในมันเนี่ยมันพร้อมที่จะระเบิดออกมาตลอดเวลาเมื่อถึงเวลาของมัน จนกว่าเขาจะถูกเปลี่ยนโดยพระเจ้าจนกว่าพระองค์จะเปลี่ยนข้างในของเขาไม่งั้นมันจะไม่เกิดขึ้น วันนี้อาจจะมีบาปหลายอย่างที่เราเปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เราคงมีประสบการณ์นี้พระเจ้าประทานหัวใจใหม่แบบ ในพื้นที่นั้นให้กับเราแล้วเราไม่คิดอยากทำอย่างนี้เลยโอ้เมื่อก่อนเป็นคนโกหกเดี๋ยวนี้มันโกหกไม่ได้จริงยังไงก็ไม่ได้ เมื่อก่อนเป็นคน ปากร้ายเดี๋ยวนี้มันพูดอย่างนั้นไม่ได้เมื่อก่อนเห็นแก่ตัวเดี๋ยวมันเห็นแก่ตัวไม่ได้แต่ยังทำบาปอย่างอื่นต่ออยู่นะครับแต่ว่าบาปอะไรก็ตามที่ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยอันนั้นยังไม่ใช่หัวใจใหม่ อันนั้นมันหัวใจเดิมๆขอพระเจ้าเปลี่ยนพื้นที่นั้นเป็นหัวใจใหม่ เราคงมีหลาย นิสัยในชีวิตของเราที่เราสังเกตไหม พอพระเจ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะไม่กลับไปกลับมาอีกเลยอันนี้พระเจ้าประทานใจใหม่ให้กับท่านพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระเจ้าครอบครัวของเราเปลี่ยนได้ สามีของเราที่เมาหัวราน้ำเนี่ยเปลี่ยนได้คนที่เรารักเปลี่ยนได้ลูกของเราเปลี่ยนได้ ชีวิตของเรามีความหวังได้ไม่ใช่เพราะเราเก่งไม่ใช่เพราะเราดีแต่เพราะไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระเจ้าของเรา ขอให้พระเจ้าพูดกับท่านในหัวใจในวันนี้พระเจ้าตรัสกับเยเรมีโดยตรง และการสอนของพระเจ้านั้นทำให้ความรู้ของพระเจ้าเกี่ยวกับว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งใดยากนั้นจากสมองลงสู่หัวใจของเยเรมีอย่างแท้จริง ในบทเดียวกันนี้ในข้อที่17เยเรมีย์อธิษฐานบอกว่าข้าแต่พระเจ้า ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ที่เหยียดออกพระองค์ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากมีหลายครั้งเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงสักทีเมื่อไหร่ชีวิตของเราจึงสามารถรับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงดูเหมือนที่ผ่านมาเปลี่ยนแล้วแต่แป๊บเดียวมันก็กลับไปเหมือนเดิมเปลี่ยนแล้วมันก็กลับไปเหมือนเดิมการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ข้างในเมื่อใดก็ตามที่จิตใจได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนนั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเสมอสิ่งที่หว่านลงไปนั้น ไร้ค่าแต่สิ่งที่เป็นขึ้นมาเต็มไปด้วยสง่าราศีสิ่งที่หว่านลงไปนั้นเน่าเปื่อยแต่สิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นไม่เน่าเปื่อยสิ่งที่หว่านลงไปนั้นอ่อนแอแต่สิ่งที่เป็นขึ้นมาเต็มไปด้วยพลัง สิ่งที่หว่านลงไปเป็นของแห่งโลกนี้แต่สิ่งที่เป็นขึ้นมาเป็น ของฝ่ายวิญญาณซึ่งจะดำรงอยู่ในสวรรค์ชั่วนิรันดร์ ภาพของการเปลี่ยนแปลงนี้ เป็นภาพของการที่ แมลงเปลี่ยนเป็นผีเสื้อหนอนเนี่ยหนอน พอมันจะเป็นผีเสื้อมันจะเป็นดักแด้อยู่มันอยู่ไปอยู่ในที่จำกัดอยู่ที่คับแคบในวงแต่ว่าสักวันหนึ่งพอการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์เกิดขึ้นพอหนอนตัวนั้นจากดักแด้ในสุดกลายเป็นผีเสื้อมันจะเป็นผีเสื้อที่สง่างามแล้วก็ไม่มีลักษณะเหมือนดักแด้ อย่างก่อนอีกเลยวันนี้เราอาจจะเหมือนกับดักแด้ที่อยู่ในโลกนี้แต่อีกไม่นานเราจะเต็มไปด้วยสง่าราศีเหมือนอย่างพระเยซูถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าอีกไม่นานขอทานอย่างเรา จะเปลี่ยนไปเป็นเจ้าชาย จากความอัปยศ จะกลายเป็นสง่าราศี นี่คือความตื่นเต้นและน่ายินดีของการเป็นขึ้นมาจากความตายดังนั้นวันนี้เราทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เรามีคำสัญญาของพระเจ้าว่า พระเยซูเป็นผลแรก แห่งคนทั้งหลายที่อยู่ในพระองค์ เราทั้งหลายจะเป็นผลแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในพระเยซูคริสต์พระวจนะของพระเจ้ามาบอกกับเราว่ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปทรหดอดทนต่อไป ไม่ว่ามันจะดูแย่ลงมันจะลำบากมากขึ้นสักเพียงไรก็ตามทรหดอดทนต่อไป แล้วท่านจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วท่านจะได้รับในสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านจะกลายเป็นผลดีพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นพระพร ยืนหยัดทรหดอดทน
พระเจ้าทรงรักเราก่อนที่เราจะทำอะไรเรายังไม่เกิดมาด้วยซ้ำไปพระองค์ก็รักเราแล้วเราอยู่ในท้องแม่เราทำอะไรไม่ได้เลยพระองค์ก็ทรงรักเราแล้วพระองค์ทรงรักเราก่อนที่เราจะทำอะไรดังนั้น
แม้เราไม่ทำอะไรเลยพระองค์ก็ยังคงรักเราอยู่ดี เพราะว่าความรักที่พระเจ้ารักเรามันไม่เกี่ยวกับว่าเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแต่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา สุขจริงหนอสำหรับคนที่เข้าใจความจริงนี้ ท่านอาจจะได้ยิน แต่ผมไม่แน่ใจ ว่าท่านจะเข้าใจหรือเปล่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยท่านให้ท่านเข้าไปในใจในเรื่องนี้ สุขจริงหนอพระเจ้าทรงรักฉันไม่ขึ้นอยู่กับว่าการกระทำของฉันเป็นเช่นไร พระองค์ยังคงรักฉัน ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราทำบาปแล้วพระเจ้าจะมีความสุขนะครับพระเจ้าจะไม่พอใจเมื่อเราทำบาปและพระเจ้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เรากลับใจจากบาปนั้นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าเลิกรักท่านพระเจ้ายังคงรักท่านอยู่ พระเจ้าทรงสัญญาว่า เราจะให้ใจใหม่แก่เจ้า เราจะบรรจุวิญญาณใหม่ไว้ภายในเจ้าทั้งหลาย เราจะนำใจหินออกจากเนื้อของเจ้าและจะให้ใจเนื้อแก่เจ้า ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่36ข้อที่26ในตอนนี้พระเจ้าทรงสัญญาว่าแม้นเจ้าจะล้มลงในบาป แม้นเจ้าจงใจทำสิ่งเลวร้าย แม้นเจ้ากบฏต่อพระเจ้า แม้นเจ้าถอยห่างจากเรา แม้นเจ้าล่วงหล่นจากสิ่งที่เจ้าเคยเป็นมา แม้นวันนี้เจ้าถดถอยในฝ่ายวิญญาณ แต่ดูเถิด จงอัศจรรย์ใจเถิดเพราะว่า พระเจ้าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อเจ้า ในพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่มีเงื่อนไขเลยว่าประชากรของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร แต่เป็นเงื่อนไขเดียวคือพระเจ้าจะทำ เราจะ ใส่ วิญญาณใหม่ให้แก่เจ้าเราจะสร้างจิตใจใหม่ให้แก่เจ้า วันนี้สำหรับจิตใจที่อ่อนล้าอ่อนแรงท้อถอยถดถอยในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าเองจะเป็นผู้ทำสิ่งนี้พระองค์จะประทานจิตวิญญาณแบบใหม่จิตใจแบบใหม่ให้กับท่าน
คนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะของผลแห่งพระวิญญาณปรากฏเสมอ ดังนั้นใครก็ตามที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองมีพระวิญญาณของพระเจ้าแล้ว บางทีอาจจะเข้าใจผิดได้สังเกตได้จากชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงหรือยังถ้าตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามาถึงตอนนี้เหมือนกันเปียบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอันนี้น่าสงสัย สงสัยอะไรไม่ใช่ท่านยากเกินไปไม่ใช่ไม่มีสิ่งหนึ่งใดเลยที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ไม่มีจิตใจไหนโอ้คนนี้ชั่วเกินไปพระเจ้าเปลี่ยนไม่ได้ไม่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงฤทธานุภาพเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้แต่ว่าเงื่อนไขคือว่าเราต้องต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าของเราอย่างจริงใจแค่เนี้ยต้องจริงใจไงไม่ใช่เสแสร้งหรือไม่ใช่เป็นเพียงแค่พิธีกรรมทางศาสนาแต่ถ้าจริงใจนะ ปาฏิหาริย์เหล่านี้จะเกิดขึ้นแล้วก็ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นระดับหนึ่ง แต่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแบบเต็มที่ พอเรามันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าพระวิญญาณอยู่กับเราละนะครับแล้วก็เมื่อวันใดที่เราเริ่มเห็นบางอย่างในเป็นจุดอ่อนในชีวิตของเราใช่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่ตอนนี้ก็มีสันติสุขในพระเจ้าดีนะมีความรักคนอื่นมากขึ้นแต่อดทนน้อยเหลือเกินเราก็เริ่มทูลขอพระวิญญาณเปลี่ยนตรงส่วนตรงนั้นมากขึ้นมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในชีวิตของเรา
ถ้อยคำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มียาพิษเจือปนการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มีอันตรายใดๆแต่จะเต็มไปด้วยความรักและปรารถนาดี ที่จะให้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและได้รับพระพรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่เพียงแค่ปลอบโยนด้วยเราด้วยถ้อยคำเท่านั้นแต่จะทรงกระทำบางอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของเรา ดังนั้นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำก็คือปลอบโยนและเปลี่ยนแปลงปลอบโยนและเปลี่ยนแปลงจิตใจที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มด้วย ของขวัญจากเบื้องบน ไม่ได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักความชื่นชมยินดีหรือสันติสุข เป็นจิตใจที่ว่างเปล่า เป็นจิตใจที่ไม่มีพลังที่แท้จริง เพราะว่าพลังที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่แขนอันกำยำหรือสติปัญญาอันชาญฉลาดแต่พลังที่แท้จริงที่จะสามารถมีอิทธิพลต่อคนข้างๆรอบๆตัวเราได้นั้นอยู่ที่จิตใจ ซึ่งเมื่อจิตใจของเราถูกเติมเต็มด้วย ของดีเลิศจากสวรรค์ เมื่อนั้น จิตใจของเราจะเป็นจิตใจที่แข็งแกร่งที่แท้จริง ใครก็ตามที่ หัวใจของเขา ถูกเติมเต็ม ด้วยของจากสวรรค์ คนนั้นจะมีพลังมากมายในเรื่องนั้น เช่น คนที่จิตใจของเขาถูกเติมเต็มด้วยความรักของพระเจ้าความรักของพระเจ้าความรักของพระเจ้าเติมเต็มเต็มเต็มแล้วก็ล้นออกมา เขาจะเป็นคนที่ มีความรักที่มีพลังเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งไม่มีสักสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นนอกเหนือการทรงสร้างของพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นสิ่งที่พระเยซูทำเสมอในชีวิตของผู้คนและก็ในสถานการณ์ต่างๆคือพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่แค่ซ่อมชีวิตของคุณพระองค์จะสร้างขึ้นมาใหม่ครอบครัวของคุณพระองค์จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งการงานแผนการในอนาคต พระเยซูจะทรงสร้างในมิติใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อนพระเจ้าทรงสัญญาว่าเราจะให้ใจใหม่แก่เจ้าเราจะบรรจุวิญญาณใหม่ไว้ภายในเจ้าทั้งหลายเราจะนำ ใจหินออกจากเนื้อของเจ้าและจะให้ใจเนื้อแก่เจ้า ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 26 ในตอนนี้พระเจ้าทรงสัญญาว่า แม้นเจ้าจะล้มลงในบาปแม้นเจ้าจงใจทำสิ่งเลวร้ายแม้นเจ้ากบฏต่อพระเจ้าแม้นเจ้าถอยห่างจากเราแม้นเจ้าล่วงหล่นจากสิ่งที่เจ้าเคยเป็นมาแม้นวันนี้เจ้าถดถอยในฝ่ายวิญญาณแต่ดูเถิดจงอัศจรรย์ใจเถิด เพราะว่าพระเจ้าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่มีเงื่อนไขเลยว่าประชากรของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร แต่เป็นเงื่อนไขเดียวคือพระเจ้าจะทำเราจะใส่ วิญญาณใหม่ให้แก่เจ้าเราจะสร้างจิตใจใหม่ให้แก่เจ้า วันนี้สำหรับจิตใจที่อ่อนล้าอ่อนแรงท้อถอยถดถอยในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าเองจะเป็นผู้ทำสิ่งนี้พระองค์จะประทานจิตวิญญาณแบบใหม่จิตใจแบบใหม่ให้กับท่านมนุษย์เป็นผู้เล็กน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์มากปรากฏว่าเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นกบฏต่อพระเจ้าล่วงหล่นจากสภาพที่ตนเป็นนั้นแล้วหันไปทำสิ่งเลวร้ายสิ่งที่เหล่าทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์ที่สง่างามเหล่านั้นต้องเจอคือเขาต้องถูกทิ้งให้ทุกข์ทรมานชั่วนิจนิรันดร์ในบึงไฟนรกทูตสวรรค์เหล่านั้นต้องพบกับการพิพากษาอันยุติธรรมของพระเจ้าพวกเขาไม่ได้รับพระคุณของพระเจ้า เมื่อพวกเขาทำบาปเขาต้องถูกลงโทษชั่วนิรันดร์แต่มนุษย์เอ๋ยจงอัศจรรย์ใจ จงประหลาดใจเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงทำลายเหล่าทูตสวรรค์เพราะบาปของเหล่าทูตสวรรค์พวกนั้น พระองค์กลับโน้มพระองค์ลงมาหาเราทั้งหลายผู้เป็นคนบาปพระองค์กลับเอาใจใส่สนใจเราผู้ไม่เอาไหนผู้ไม่ได้เรื่องแล้วพระองค์ทรงตรัสว่าเจ้าผู้ทำบาปเหมือนอย่างทูตสวรรค์เจ้าผู้ถอยห่างจากทางของเราเราเองจะเป็นผู้ให้ใจใหม่แก่เจ้าเราเองจะเอาใจหินออกไปจากเจ้าเราเองจะเอาใจที่ต่อต้านเรานั้นออกไปเสียจากเจ้าถ้าอยากให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราต้องทำอย่างไรอธิษฐานถวายตัวของเราแด่พระเจ้าบ่อยๆทูลพระเจ้าว่าข้าพระองค์ขอมอบชีวิตนี้แด่พระองค์ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์เสมอไปส่วนกิจวัตรที่เราควรจะทำก็คืออ่านพระคัมภีร์ทุกวันนิดหน่อยก็ยังดีและฝึกเอาพระคำของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตอย่างน้อยวันละเรื่องอธิษฐานกับพระเจ้าเสมอในทุกๆเรื่องคิดถึงพระเจ้าบ่อยๆสรรเสริญพระเจ้าบ้างขอบคุณพระเจ้าบ้างเพียงเท่านี้ชีวิตของเราจะรับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราจะรับการเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีเมื่อทางของมนุษย์คนใดเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าแม้ศัตรูของเขาก็กลับคืนดีกับเขาได้ถ้าคุณดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าทุกอย่างในชีวิตจะถูกเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ มีหลายครั้งเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงสักทีเมื่อไหร่ชีวิตของเราจึงสามารถรับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงดูเหมือนที่ผ่านมาเปลี่ยนแล้วแต่แป๊บเดียวมันก็กลับไปเหมือนเดิมเปลี่ยนแล้วมันก็กลับไปเหมือนเดิมการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ข้างในเมื่อใดก็ตามที่จิตใจได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนนั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเสมอ